ตักบาตรเทโวนี้ มีการกระทำมา เพื่อเป็นการย้อนอดีต ในวัน นั้นคือในสมัยพุทธกาล วันที่ ออกพรรษา วันที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จลงจาก สวรรค์ หลังจากที่ไปโปรดพุทธมารดา อยู่1 พรรษา ด้วยการแสดงธรรมโปรดพุทธมารดา จนพุทธมารดาได้ บรรลุเป็นพระโสดาบัน เป็นผู้ที่ไม่ต้องไปเกิดในอบายอีกต่อไป และจะ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ภายใน7 ชาติเป็นอย่างมาก นี่คือเหตุการณ์ที่ทำให้มี วันตักบาตรเทโวขึ้นมา ความจริงการเสด็จไปสวรรค์ของพระพุทธเจ้านั้น ไม่ได้เสด็จไปด้วยพระวรกาย แต่ทรงเสด็จไป ด้วยพระกระแสจิต คือพระกระแสพระจิตของพระพุทธเจ้านี้ มีพลัง ที่สามารถ ติดต่อสื่อสารกับ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนี้ดวงวิญญาณจะไปอยู่ตามภพต่างๆขึ้นอยู่กับบุญหรือบาป ที่ได้ทำไว้ในขณะที่มี ชีวิตอยู่ ถ้าเวลาตายไป บาปที่ทำไว้มีมากกว่าบุญ บาปก็จะดึงให้ดวงวิญญาณไปอยู่ในอบาย ไปเกิดเป็นเดรัจฉาน ไปเป็นดวงวิญญาณที่หิวโหย เรียกว่าเปรต เป็นดวงวิญญาณที่หวาดกลัว เรียกว่าอสุรกาย เป็นดวงวิญญาณที่ มีความอาฆาตพยาบาท เรียกว่านรก ถ้าบุญมีมากกว่าบาป บุญก็จะทำให้ดวงวิญญาณเป็นดวงวิญญาณที่มีความสุข ดวงวิญญาณที่มีความสุขก็เรียกว่าเทวดา มีอยู่ชั้นต่างๆ6ชั้นด้วยกัน ขึ้นอยู่กับ กำลังบุญที่ได้ทำเอาไว้ ทำบุญมากก็จะได้ความสุขมาก ทำบุญน้อยก็จะได้ความสุขน้อย เวลาตายไปดวงวิญญาณก็จะไปเป็นเทพชั้นต่างๆมีตั้งแต่ชั้นจาตุม ขึ้นไปจนถึงชั้นปรนิม มี6ชั้น พระพุทธมารดาของพระพุทธเจ้านี้ คิดว่าไป อยู่ชั้นดุสิต พอหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ทรง ตรัสรู้ ก็ทรงมีความปรารถนา อยากจะทดแทนบุญคุณให้แก่บุพการี ก็ทรงนึกถึงพุทธมารดา ที่ได้ทรง จากโลกนี้ไป หลังจากที่คลอดเจ้าชายสิทธัตถะ ได้7 วัน ก็เสด็จสวรรคต ไปอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิต หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้า มีพลังจิต ที่สามารถค้นหา ดวงวิญญาณต่างๆที่ไปจุติตามภพต่างๆได้ จึงทรงค้นหาจนได้พบพุทธมารดา ที่ประทับอยู่ในสวรรค์ จึงได้ทรงโปรดพุทธมารดา ด้วยการแสดงธรรมให้กับพุทธมารดา และเทวดา รูปอื่นที่สนใจธรรม ได้ฟังทุกคืน พระพุทธเจ้าจะทรงแสดงธรรมให้กับพวกเทวดา ทุกคืนในยามดึก วันหนึ่งพระพุทธเจ้าจะมีภารกิจสั่งสอน สัตว์โลกอยู่4 ครั้งด้วยกัน ครั้งที่หนึ่งคือตอนบ่าย อย่างตอนนี้ จะทรงแสดงธรรมโปรด ศรัทธาญาติโยม ในยามค่ำ จะทรงแสดงธรรมโปรดพระภิกษุภิกษุณี ในยามดึก จะทรงแสดงธรรมให้กับพวกเทวดา และในยามเช้า ตอนก่อนจะทรงออกบิณฑบาต จะทรงเล็งญาณดูว่า จะไปโปรดใครเป็นกรณีพิเศษในวันนั้น นี่คือภารกิจของพระพุทธเจ้า มีอยู่5 ข้อ 4 ข้อนี้เกี่ยวกับการสั่งสอน สัตว์โลก ส่วนข้อที่5ก็คือการออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ ทรงปฏิบัติภารกิจนี้มาตลอด 45 ปีด้วยกัน ดังนั้นวันที่เป็นวันออกพรรษา ก็มีความเชื่อว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จออกจากสวรรค์ ลงมาตามบันไดทิพย์ ศรัทธาญาติโยมที่มีความปรารถนา ที่จะ ใส่บาตรถวาย กับพระพุทธเจ้า ก็จะไปรออยู่ที่เชิงบันได นี่เป็นที่มาของการ ตักบาตรเทโวในวันออกพรรษา